ฮัลโหล PS sum up มาแล้วค่ะจู่ๆเอก็อยากกินไก่ทอดเกาหลีขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกดสั่งร้านนี้ค่ะ Choong Man Chicken ค่ะเราสั่งมาเป็นซุปกิมจิหนึ่งถ้วยโตค่ะ
ค่ะ
บวกข้าวเปล่าอีกหนึ่งถ้วยรสชาติเข้มข้นจัดจ้านเลยล่ะค่ะ
รส
เข้าถึงกิมจิสุดๆ ที่สำคัญคือหมูสามชั้นที่เขาใส่มาคือชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากเลยล่ะค่ะทุกคนแล้วตัวผักในกิมจิก็คือไม่ได้ชิ้นเล็กๆเลยนะคะ
แล้ว
ไม่ใช่เศษผักแต่อย่างใดค่ะ มาแบบเต็มปากเต็มคำมากๆเลย ตัวซุปกิมจิพลอยชอบมาก รสชาติดีมากๆค่ะเมนูถัดมาค่ะ
ค่ะ
เป็นไก่ทอดค่ะ Garlic soy sauce chicken ตัวไก่ทอดนะคะ
ค่ะ
ได้มา แปด ชิ้นค่ะ เป็นน่องสี่แล้วก็ปีกบนอีกสี่ เห็นว่าจัดส่งถึงบ้านแบบนี้
ค่ะ
แต่บอกได้เลยว่าไก่ทอดเขายังกรอบอยู่เลยนะคะส่วนตัวซอสที่คลุกมาคือรสชาติดีมากๆค่ะ
ส่วน
หวานมันเค็มแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ